นายสมชัยศรีสุทธิยากรย้ำคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เดินหน้าเตรียมพร้อมข้อมูลและปรับปรุงกลไกการเลือกตั้งให้มีประสิทธิภาพเพื่อรองรับการเลือกตั้งในอนาคต นายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการบริหารงานเลือกตั้งกล่าวถึงกรณีที่คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.ออกประกาศฉบับที่ 85 และ 86/2557 กำหนดให้งดการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นรวมถึงสมาชิกสภากรุงเทพมหานครว่าขณะนี้การเลือกตั้งท้องถิ่นจะไม่เกิดขึ้นโดยจะเปลี่ยนเป็นกระบวนการสรรหาภายหลังที่มีการประกาศคสช.โดยกระบวนการสรรหาจะมีคณะกรรมการสรรหาและผู้อำนวยการกกต.จังหวัดเข้าไปเป็นคณะกรรมการสรรหาด้วยโดยคาดว่าจะมี 400 กว่าแห่งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ครบวาระและจะต้องมีการสรรหาภายใน 15 วันส่วนผู้บริหารท้องถิ่นที่ครบวาระจะเป็นหน้าที่ปลัดท้องถิ่นปฏิบัติหน้าที่แทนขณะที่กรุงเทพมหานครในส่วนของสมาชิกสภากรุงเทพมหานครที่จะครบวาระปลายเดือนสิงหาคมซึ่งเลขาธิการกกต.จะเข้าร่วมเป็นคณะกรรมการสรรหาที่มีปลัดมหาดไทยเป็นประธานโดยกกต.พร้อมสนับสนุนกระบวนการสรรหาด้วย
กระบวนการในการสรรหาเนี่ยทางกรรมการการเลือกตั้งเองก็จะเข้าไปทำหน้าที่สนับสนุนท้องถิ่นจังหวัดนะครับในการที่จะทำการสรรหาสมาชิกองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นต่างๆเท่าที่มีอยู่นะครับ ซึ่งกระบวนการดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นกระบวนการที่ต้องเร่งรีบพอสมควร เพราะถ้าเราดูจากจำนวนของ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม จนถึงเดือนนี้นะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีอยู่ประมาณ400กว่าแห่ง ซึ่งจำเป็นจะต้องมีการสรรหา ภายใน15วันนะครับนับตั้งแต่การมีประกาศของคสช.เพราะว่าในประกาศดังกล่าวเขาจะบอกว่า นับตั้งแต่เหตุอันจำเป็นที่ต้องให้มีการเลือกตั้งนะครับเพราะนั้นก็เท่ากับว่ามีองค์กรต่างๆเหล่านี้เนี่ย ที่ต้องทำการสรรหาโดยเร็วนะครับ
อย่างไรก็ตามขณะนี้บทบาทของกกต.ทั้ง 4 ด้านยังคงทำหน้าที่อยู่โดยด้านสืบสวนสอบสวนยังมีสำนวนการเลือกตั้งท้องถิ่นที่จะต้องพิจารณากว่า 600 สำนวนซึ่งอาจมีการพิจารณาสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งและคดีอาญาแต่จะไม่มีการสั่งเลือกตั้งใหม่และชดใช้ค่าเสียหายในการจัดเลือกตั้งหรือจะพิจารณายกคำร้อง ขณะที่ด้านการมีส่วนร่วมจะทำหน้าที่ส่งเสริมประชาธิปไตยในการเลือกตั้งและอาจจะเป็นกลไกเพื่อรองรับสภาปฏิรูปทำความเห็นประชาชนหรือประชาพิจารณ์ในการร่างรัฐธรรมนูญส่วนด้านการจัดการเลือกตั้งจะเป็นกลไกปรับปรุงระบบการเลือกตั้งให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อป้องกันการทุจริตการเลือกตั้ง ส่วนด้านพรรคการเมืองแม้ขณะนี้จะยังไม่มีบทบาทมากนัก แต่ต่อไปจะมีความสำคัญอย่างยิ่ง เนื่องจากจะต้องเตรียมเสนอพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองให้มีความเข้มแข็ง เพื่อให้พรรคการเมืองมีความเข้มแข็งเป็นพรรคของประชาชนอย่างแท้จริง